เอาไป
ไปข้างในเหมือนใส่เขาใน
ในเกงเปาในเกงเปา ต่อไปเป็นจุดนู้นต่อยัง
ตามทางหาเว้เร็วเร็ว
บอกว่าให้ถ่ายคลิปเลยบอกว่าถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
ฮัลโหล
โอ้ย
วันนี้เรามาสวนสนามรอบโรงเรียนกันค่ะ
สวนสนามบ้าน
สวนสนามไอ้มอเตอร์ไซค์ไม่มีกันน็อก
วันนั้นพาไปดูงานอยู่หน้าโรงงานอ้อยมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทำให้ถูกต้อง
มาทำตัวอย่าง เข้ามาชนกันได้เลย ชนกันได้เลย
อาร์ตเป็นลีดเหรอคะ
นะ
เป็นลีดเหรอเขานั้นว่า
ถ่ายวีดีโอ
น่ารักเด้หนูใส่แล้วน่ารักไม่ไม่น่าขำ
ถ่ายเอาแนทน้อยแนทน้อยใจแล้วน่ะ
ที่เขาไปโรงเรียนนี่ที่สิว่านะเขามองได้
ไฮเท
เหรอ
ให้แต่ไอ้อาร์ตเป่าคนเดียวพวกนี้นี่
ปูดปูดปีดปีด
เอาไปนู่นยางไปเด้อ
ไอ้ไอ้ตะจับกล้อง
มาตรวจเด็กบุญวิทย์ตัก
ไอ้เยาวชนอาสาจราจรจับใหม่ดิ
มาแม่เนียนมาครับมา
เหรอ
ยางไปมาครับเน็ต
ว้า
เห็นแต่นายบุญเพชรกับยายเลไลอยู่แปดรอบแล้ว
อันมาตลกกันเล่นไรกับผมเทศนี่แหละ
เออแม่
ฮัลโหล
เขาโตก็คือกัน